สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน chanel ครับ นี่มาดูคุณตาทำอะไรอีกแล้วครับวันนี้ โอ้ ปลูกมันมีแต่หญ้าเลยครับ คาดคาด เป็นคาดเลยครับนี่ เอามากวดหญ้า มีต้นมันอยู่เด้ครับแต่ว่าหญ้ามันขึ้นหลาย แกก็เลยจิกวดหญ้าออก กวดหญ้าออกก่อนเพราะมัน เวลามาไถเพื่อเก็บหัวมัน ไถได้เก็บได้ซ้ำใดก็สิเอาครับประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันหกแห้ง เอออยากเตะเลย <laughs> ดูเนี่ย อาอีแตนซิ่ง <laughs> ไปแล้ว อ่าตามไปเบิ้งครับเออขาด ขาดดัดแปลงเด้อครับนี่ พ่อใหญ่เล่าความคิดดีเลยครับนี่ เนี่ย มัน มันมีหัวอยู่เลยครับนี่ แกคือมาตัด คือมาขาดตึกสี่เนาะ อาศัยว่าติไถเก็บหัวเลยครับนี่ ได้เท่าใดก็เอามั้ง ผมกับโบหูกันว่าสิเฮ็ดแนวใด อันนี้ก็สันนิษฐานอยู่ครับว่า เราสิมาไถที่หลัง เก็บเอาได้ซ้ำใดก็สิ เก็บได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นครับ อาศัยว่าไถรอบสองรอบสามรอบ มันก็สิเห็นทุกรอบ แล้วก็สิปลูกใหม่ด้วยครับ อ่านี่เลยครับหัวมัน <laughs> กระดาษว่าท่านในไถได้เลยครับยังขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวไถกับมี่ครับ เสร็จแล้วครับ ขาดตรงนี้เสร็จแล้ว <coughs> อ๋อ คือเห็ดแนวนี้เนาะ <laughs> ยี่สิบเจ็ดแรงครับอิสกิ พอๆกันครับสามหกเลยครับ ล่อหน้าล่อหลังนี่ ซ้ำกันเลย อ่ามาแล้วครับ อ่านี่กองมันครับเดี๋ยวผมสิออกสิหอบออกให้เพิ่น เดี๋ยวแป๊บ มาแล้วครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดัน chanel ด้วยครับ